ของพี่อุ้มกับพี่เกดเป็นชาไทยหวานร้อยใส่มุกนะ
จ้าตามนั้นเลยอ้อเวลาเดิมที่เดิมด้วยนะ
แล้ววันนี้พี่บุ๋มไม่เอาด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อวันนี้แกลาเห็นบ่นว่าปวดหัวเป็นไข้นิดหน่อย
อ๋อฝากบอกแกด้วยนะว่าขอให้หายไวๆเดี๋ยวพลอยเอาน้ำไปส่งให้ที่ออฟฟิศนะ
โอเคจ้ะพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้ะ
เมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะ
พอดีฉันรับจ้างหิ้วอ่ะพี่ออฟฟิศข้างๆโรงงานเขาฝากฉันซื้อน้ำพวกแกเอาอะไรไหม
ฮะ รับจ้าง นี่แกขัดสนเหรอพลอย เอาเงินไปไหนหมด
ก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะแค่รู้สึกว่าอยากมีเงินเก็บบ้างอะ
โอ้แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วไหมแกยังมาทำงานรับจ้างเพื่อเงิน5 บาท10 บาทอย่างนี้อีกเหรอ
เออ ไม่เห็นจะคุ้มเลย เสียเวลาชีวิตจะตาย
อยากได้เงินก็ต้องอดทนหน่อยไหมอ่ะเก็บเล็กผสมน้อย
ว่าแต่แกจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ฉันว่าจะเอาไปซื้อมอไซค์สักคันอ่ะขี้เกียจเสียค่าวินกับค่ารถเมล์แหละ
แหม ค่าใช้จ่ายมันก็พอๆกันปะวะ เผลอๆแพงกว่ากันอีก
ไม่นะฉันว่ามันคุ้มดีแกลองคิดดูถ้าเรามีรถไปไหนมาไหนก็สะดวกส่งของซื้อของรับงานได้ทั่วราชอาณาจักรเลย ว่าแต่พวกแกจะฝากฉันซื้อไหมเนี่ยจะได้ออกไปตอนเที่ยงพร้อมออเดอร์พี่อุ้มเลย งั้นฉันไปถามแผนกอื่นก่อนนะ
โหพลอยอย่าบอกนะรับจ้างมาเป็นอาทิตย์ได้เงินแค่เนี้ยนะ
นี่มันก็เยอะแล้วนะฟ้ารวมกันก็ตั้งหลายบาทอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
เสียเวลาเกินชาติไหนจะรวยเนี่ย เย็นเนี้ยไปช้อปปิ้งกับพวกฉันไหม
ฉันไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวต้องไปยืนต่อคิวร้านชาบูให้พี่ข้างบ้าน
ฮะนี่แกจะรับทำทุกอย่างเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิใครจ้างทำอะไรหรือว่ามีช่องทางตรงไหนที่ได้ตังค์ฉันก็ทำหมดแหละรีดผ้าฉันก็รับนะจ้างพิมพ์งาน100ฉันก็เอาขายของก็แก๊กแก๊กได้กำไร
โอ้ย หาเวลาพักผ่อนบ้างเถอะทำงานขนาดเนี้ยใต้ตาเป็นแพนด้าแล้ว
พี่พลอย พี่รับจ้างทำทุกอย่างใช่ไหม
ใช่จ้ะน้องมีอะไรหรือเปล่า
พี่ทำการบ้านให้ผมหน่อย
ฮะ กันบ้านเหรอ
ใช่ครับพี่ ผมจ่าย50เลย
เออขอโทษนะน้อง พี่ไม่รับอะ
เอ้า ไหนว่าพี่รับหมดไง ผมอุตส่าห์เดินมาตั้งไกล
โอ้โห เลือกงานซะด้วย
ถึงฉันจะรับทำทุกอย่างก็จริงแต่ก็มีขอบเขตนะเน้นทั่วไปอ่ะไม่ใช่หิวเงินถึงขั้นจะต้องมาทำอะไรแบบนี้อีกอย่างกันบ้านอ่ะเด็กมันก็ต้องทำด้วยตัวเองสิไม่งั้นจะโตมามีความรู้ได้ยังไงล่ะ
แหม แม่พระ แม่คนดีเหลือเกิน เอาเหอะ ฉันไปก่อนละ มาเดือรอนาน
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ พี่คะ
ทำงานเหนื่อยทั้งวัน ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเนี่ย
ยืนขาแข็งไปหมดแล้ว มาเดือเย็นนี้ไปนวดกันไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะเอาสัก2 ชั่วโมง เอ๊ะ ว่าแต่น้องพลอยมันหายไปไหนเนี่ย
ก็คงไปหารับจ้างสักแผนกแหละ พูดก็พูดเถอะ ทำงานแค่เนี้ยก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ฉันถึงบ้านนะ ก็สลบคาหมอนตลอดอะ
ฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมต้องใช้ชีวิตลำบากเงินเดือนโรงงานก็พอใช้แท้ๆไม่เห็นต้องไปดิ้นรนขนาดนั้นเลย
ก็คงหวังสบายวันข้างหน้าละมั้ง
ว่าแต่เมื่อไหร่ล่ะ
ก็จริงอะได้ตังค์แค่10 บาท20 บาทคงรวยแหละ
ป่านเนี้ยเก็บเงินซื้อ BM ได้แล้วมั้ง
อ้าวลุงหนูกำลังจะไปหาอยู่พอดีเลยค่ะ
นี่ทำงานโรงงานแถมยังรับงานเสริมไม่เหนื่อยแย่เหรอ
ไม่เหนื่อยแล้วค่ะอะไรที่ได้เงินหนูรับหมดแหละ
ดีแล้วขยันแบบนี้ไม่อดตายหรอก เอานี่ของลูกค้า ส่วนนี้ลุงทำมาเผื่อ
โอ้โหไม่เห็นต้อง
เอานาถือว่าเป็นคำขอบคุณที่ช่วยหิ้วข้าวกล่องที่ร้านทำให้ลุงกลับมาขายได้ไง
ขอบคุณค่ะลุงเอกงั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะเพื่อนจะได้กินตอนร้อน
ไอเด็กคนนี้มันหนักเอาเบาสู้จริงๆ
ๆได้ค่ะพี่แป้ง5 แก้วนะคะโอเคค่ะ
นี่ก็ทำอะไรของแกเนี่ย
จดงานที่คนเขาจ้างไว้อ่ะพอดีงานเยอะ เลยกลัวจำไม่ได้
โห เดี๋ยวนี้กลายเป็นแม่สาวรับจ้างคิวทอง
ไหนเอามาดูหน่อยสิ
ไปส่งป้าหน่องเก็บแล้ว100
ไปเอาผ้าที่ตัดเย็บของพี่กายมาจำ20เดี๋ยวนี้ผ่านตัวจากสาวโรงงานไปเป็นแม่บ้านก็ไม่บอก <laughs> น่าสงสารเนาะริบยาวเป็นหางว่าวแต่ได้เงินเท่ากำมืออะตลกดี
เออ เหนื่อยก็เหนื่อย ได้เงินแค่ไม่กี่บาทก็ยังจะทำเนาะพลอย
มันก็เงินนะแกสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เยอะเองแหละเหมือนที่เขาบอกไงไม่เลือกงานไม่ยากจน
แต่ถึงยังไงอ่ะควรเลือกหน่อยไหมลงแรงไปกับอะไรที่ไม่คุ้มค่าได้ค่าจ้างถูกๆเสียแรงเสียเวลาเปล่า
อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยแกไม่เคยได้ยินหรอ
ๆมันก็เป็นแค่คำปลอบใจกับคนที่หาเงินก้อนใหญ่ๆไม่ได้เท่านั้นแหละเข้าใจไหม
พลอย ฉันว่าแกเลิกทำอะไรไร้สาระแบบนี้เหอะ เห็นแล้วสงสารอ่ะ
ฉันว่าไปดีกว่าเหอะฟ้าฉันหิวข้าวพอดีเลยอ่ะ
อ่ะ วันนี้ซื้อข้าวกินด้วยเหรอ ปกติเห็นห่อมากินนี่
อ๋อพอดีลุงเอกร้านข้าวแถวบ้านเขาให้มา
นี่อย่าบอกนะ ว่าร้านที่แกรับหิ้วอ่ะโหไปทำงานร้านเขาแล้วเอาเงินเขามาเนี่ย ยังไปขอข้าวเขากินฟรีอีกเหรอ
เปล่านะลุงเขาให้
โอ้ย แกก็เนาะทำตัวไปขอทานไปได้ชีวิตนี่อดอยากปากแห้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่างพลอยมันเถอะ ฉันหิวข้าวแล้วอ่ะ
เออไปกันดีกว่าเดี๋ยวคนเยอะ ว่าแต่แกคงไม่เอาอะไรนะพลอย
ดูท่าพลอยก็คงไม่เอาหรอก ขนาดข้าวยังขอเขากินอยู่เลย ไปเถอะ
หน่อยอ่ะยังไม่ทันไรเงินเดือนออกก็หมดซะแล้วมีแต่หนี้
ฉันก็เหมือนกัน หมุนเงินไม่ทันเลย แค่ต้นเดือนอ่ะก็ต้องต้มมาม่าแล้ว
พวกแกมาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
ก็มารอเรียกวินกลับบ้านไงแล้วแกเอามอเตอร์ไซค์ใครมาขับเนี่ย
ก็ มอไซค์ฉันไงได้มาแล้วแต่ว่าเป็นมือสองนะ
อ๋อ ที่บอกว่าเก็บเงินมาตั้งนาน ได้มาแค่เนี้ย มือสอง
ใช่อย่างน้อยไปไหนมาไหนก็สะดวกดีนะแล้วนี่พวกแกสองคนยังเดินอยู่อีกเหรอ
แหมแค่มีมอเตอร์ไซค์แค่เนี้ยทำเป็นพูดเลยนะ
ก็มีของให้อวดก็ต้องขออวดหน่อยสิได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเลยนะ เนี่ยขับรถชิวๆตากลมไม่ต้องเหนื่อยเดินไกลไปเรียกวินหน้าปากซอยด้วยนะ อ๋อแล้วก็จะบอกว่าเรียกใช้บริการฉันได้เลยนะไปส่งของรับของหรือว่าไปส่งพวกเธอถึงที่เลยก็ได้ฉันไม่เกี่ยงงาน
พลอยมาพอดีเลยรีบไปกันเถอะเดี๋ยวร้านเฟอร์ปิดพี่ไม่อยากนอนพื้นอ่ะ
ได้สิพลอยว่าจะโทรหาพี่อยู่พอดีเลย โทษทีนะคงต้องเป็นวันอื่นแล้วแหละวันนี้รับงานพี่อุ้มไว้อะไปก่อนนะจ๊ะ
ทำหน้าทำตา
เอาจริงดูเหมือนพลอยมันก็จะมีเงินเยอะนะหรือว่าเรายืมมันดี
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะเสียศักดิ์ศรีหมด
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ฮะ
พลอย แหมหายหน้าหายตามาเปิดร้านอยู่นี่เอง
ค่ะพี่อุ้มไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิดถึงจัง
อืมแล้วนี่เราออกจากโรงงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่ออกมาได้สักพักแล้วเนี่ยดีนะที่ออกมาก่อนตอนนี้โรงงานเขาปลดคนออกเยอะมากเลย
โหโชคดีนะเนี่ยที่เรามีลู่ทางสำรองเอาไว้ไม่งั้นแย่แน่เลย
ก็พอรับจ้างทุกอย่างคนก็เลยรู้จักเยอะอะค่ะที่มาขายตรงนี้ได้เพราะค่าเช่าถูกเจ้าของที่เขาเอ็นดูอะ
อืมดีแล้วแหละที่ขยันทำมาหากินเงิน5 บาท10 บาทก็เอาเก็บจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ขนาดเนี้ยพี่นับถือเราจริงๆเลย
ต่อไปนี้จ้างพลอยไม่ได้แล้วนะแต่อุดหนุนได้จะคิดราคาพิเศษเลย
จ้ะงั้นเอามาเลยผัดซีอิ๊วพิเศษหนึ่งจาน
ได้ค่ะพี่อุ้มนั่งรอก่อนนะ
จ้ะ
พลอย เป็นไงกินข้าวอิ่มไหมเอาเพิ่มอีกหรือเปล่า เป็นอะไรกันอะหรือว่ายังหางานกันไม่ได้อีกเหรอ
พวกฉันก็หามา2 เดือนแล้วยังไม่มีที่ไหนรับเลยอ่ะ
แล้วนี่แกเอาเงินจากที่ไหนมาเปิดร้านอ่ะ
ก็เงินเก็บฉันไงไอ้เงินไม่กี่บาทที่พวกแกเคยดูถูกอะ ตอนนี้ก็สะสมมาได้ก้อนใหญ่แล้วแถมยังมีร้านเป็นของตัวเองด้วย
แล้วตอนนี้ แกยังมีเงินเก็บอยู่ไหมอ่ะฉันขอยืมไปตั้งหลักหน่อยสิ
อืฉันเห็นใจพวกแกนะ แต่คงไม่ได้หรอก
แต่ว่าพวกฉันเดือดร้อนกันจริงๆนะ แกใจดำไม่ช่วยกันเหรอ
ฉันก็ช่วยได้แค่ให้พวกแกกินข้าวฟรีนี่แหละ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่ามิตรภาพของพวกเรา
ฉันขอโทษนะที่เคยดูถูกแกสารพัดเลยอ่ะ แถมยังเคยบอกว่าแกเป็นขอทานมาขอข้าวกินฟรี แต่ตอนเนี้ย ฉันก็มาขอข้าวร้านแกกินฟรีเหมือนกัน
ฉันก็ขอโทษแกเหมือนกันนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีแล้วก็หัวเราะเยาะ สุดท้ายก็มาขอความช่วยเหลือจากแก
ไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างฉันแนะนำพวกแกได้แค่ว่า ถ้าอยากทำงานได้เงิน ก็อย่าเกี่ยงเงินน้อย แค่นั้นแหละ
ว่าแต่แก จ้างฉันล้างจานได้ไหมล่ะ
จ้างฉันไปจ่ายตลาดหรือว่าส่งข้าวก็ได้นะ
ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ จะจ้างพวกแกทำไมล่ะ